ตอนที่ 24 เครื่องมือล่าสมบัติ ไม่ช้าทุกคนในห้องโถงก็ได้รับความตกใจ ไม่ว่าจะเป็นผู้อาวุโสที่ยิ่งใหญ่หรือผู้เยาว์ พวกเขาอดเบิกตากว้างไม่ได้ พอเห็นชายหนุ่มปรากฏตัวเหนือพวกเขา เขาปรากฏตัวออกจากอากาศธาตุโดยปราศจากความผันผวนสักนิด พวกเขารู้สึกราวกับเขาไม่มีอยู่ เป็นเพียงภาพมายา ชายหนุ่มมีสีหน้าสงบและไม่แยแส เขาสวมชุดดำไร้เครื่องประดับ แต่เสน่ห์ที่ติดตัวมาโดยกำเนิดมอบความรู้สึกสูงส่งให้เขาโดยไม่ต้องใส่ของหรูหรา ด้านหลังเขาคือประมุขไท่เฉียนกับผู้หญิงในชุดขาวที่มีผ้าคลุมครึ่งหน้า เรือนร่างของนางมากพอจะดึงความสนใจของชายหนุ่มหลายคน ประมุขไท่เฉียน ท่านหญิงไท่เฉียน นางคือสาวงามอันดับหนึ่งแห่งแดนบูรพา ไม่น่าแปลก เราขอทำความเคารพคุณชาย ทันทีทันใดทุกคนในโถงต่างก้มหัว พวกเขาอดแสดงความเคารพอย่างมากต่อชายผู้ยิ่งใหญ่ตรงหน้าไม่ได้ จ้าวเทียน ฉูอู่จื้อ เสี่ยวฮ่าว กับคนอื่นๆจากรุ่นชราตกใจมากสุด พลังของคุณชายกู่ตรงหน้าพวกเขายากจะหยั่งถึงจริงๆ มากจนพวกเขาประเมินอาณาจักรบ่มเพาะเขาไม่ออก มันทำให้พวกเขารู้สึกกลัวราวกับกำลังจ้องหลุมไร้ก้นบึ้ง ไม่จำเป็นต้องมีมารยาทกันนัก กู่ฉางเกอตอบสบายๆ เขาย่อมไม่ปฏิเสธถ้าคนขอให้เขาแสดงหน้าต่อหน้าคนอื่น เหนือสิ่งอื่นใด มันช่วยให้เขานำขุมอำนาจของแดนบูรพามารวมได้ เนื่องจากส่วนใหญ่ค่อนข้างสนิทสนมกับเย่เฉิน สำหรับคนอย่างเขา มันเป็นเรื่องง่ายที่จะจัดการกับเย่เฉิน ตราบเท่าที่เขาพูดสักคำ ไม่มีใครในหมู่คนเหล่านี้ที่จะกล้าไปคบค้าสมาคมกับเย่เฉินอีก พวกที่บรรลุเต๋าจะชั่วได้กว่าพวกที่ไม่บรรลุ พลังคือสิ่งที่ถูกต้อง กู่ฉางเกออยากเห็นว่าโชคของเย่เฉินจะอยู่ไปได้นานอีกสักแค่ไหน หลังจากนั้น ทุกคนก็แนะนำตัว ประจบให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อมอบความประทับใจอันดีแก่กู่ฉางเกอ อย่างไรก็ตาม กู่ฉางเกอขาดความสนใจในพวกเขา และรักษาสีหน้าสงบตลอด ในทางกลับกันความคิดของเขายังล่องลอยไปที่หน้าต่างสถานะ สำหรับเย่เฉิน มันไม่นานก่อนเขาจะโดนบดขยี้ เม็ดยารวมวิญญาณนั้นไม่ง่ายขนาดนั้น กู่ฉางเกอได้ทิ้งเคล็ดวิชาลับที่บันทึกไว้ในวิชาเซียนปีศาจกลืนกินลงไปด้วย หยานจีอาจพบความผิดปกติถ้านางอยู่ในสภาพสูงสุด แต่ด้วยสภาพปัจจุบัน มันเป็นไปไม่ได้ที่นางจะมองเห็น ด้วยความสูงส่งของวิชาเซียนปีศาจกลืนกิน กู่ฉางเกอไม่กังขาพลังของเคล็ดวิชาลับที่บันทึกไว้ภายในมัน เย่เฉินจะไปไหนได้ เขาไม่ต่างอะไรกับเครื่องมือล่าสมบัติสำหรับกู่ฉางเกอ ไม่มีใครสังเกตเห็นความผิดปกตินี้ ตอนนี้เปลือกตาของเขาลดลงขณะจิบชา โชคดี อารมณ์ของเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ตราบเท่าที่เขาไม่ยิ้ม คนอื่นก็จะเกรงขามเขา มันคือสิ่งที่พวกเขาเรียกกันว่า บารมี พอเห็นแบบนี้ ทุกคนในห้องโถงก็รู้สึกกลัวและระมัดระวังกว่าเดิม ไม่มีใครกล้าตอแยนายน้อยคนนี้ แทบทุกคนต้องพยายามเอาใจกู่ฉางเกออย่างระมัดระวัง โดยการถามเขาว่าเหตุใดถึงลงมาอาณาจักรเบื้องล่าง หรือเขามีงานอดิเรกแบบไหน กู่ฉางเกอเพลิดเพลินกับการที่มีคนประจบ การเป็นวายร้ายช่างสุดยอด ทุกคนในห้องโถงสามารถเห็นได้ว่า ความสัมพันธ์ของซูชิงเกอกับกู่ฉางเกอคือเหตุผลที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไท่เฉียนสามารถเกาะขากู่ฉางเกอได้แน่น สมญานามสาวงามอันดับหนึ่งแห่งแดนบูรพาไม่ได้มาแบบปากเปล่า ซูชิงเกอครองใจชายหนุ่มหลายคนจริงๆ พวกตาแก่หลายคนอดคิดไม่ได้ว่าถ้าพวกเขามีทายาทที่โดดเด่นแบบนี้ในตระกูลบ้างจะเป็นอย่างไร น่าเสียดาย พวกเขาไม่มีคนที่หน้าตาโดดเด่นเท่าซูชิงเกอ ไม่ช้าพวกเขาก็ได้แต่ล้มเลิกความคิดนั้น ตอนนี้สายตาของกู่ฉางเกอหยุดที่สาวงามในฝูงชน และยืนขึ้นถาม เจ้าชื่ออะไร ท่านกำลังพูดกับข้าหรือ สาวงามผู้นั้นตอบด้วยความตกใจ หลายคนอดอิจฉานางไม่ได้ที่โดนกู่ฉางเกอถาม มันนับเป็นเกียรติอย่างมากที่โดนคุณชายตั้งคำถาม ทำไมเขาถึงพบว่านางดูน่าคุ้นๆ เจ้ากับข้าเคยพบกันมาก่อนไหม เจ้ามีความสัมพันธ์ยังไงกับเย่เฉิน กู่ฉางเกอถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เย่เฉิน ศิษย์ที่ชื่อหวังฉีพบว่าตัวเองพูดไม่ออกตอนได้ยินคำถามนี้ ฉีเอ๋อ คุณชายกำลังถามเจ้า อาจารย์ของนางวิตกเสียยิ่งกว่านางเสียอีก หวังว่านางจะพูดคำดีๆออกมา คุณชาย เย่เฉินคืออดีตคู่หมั้นของข้า ข้าได้ยกเลิกการหมั้นของข้ากับเขาไปแล้วเมื่อ3 ปีก่อน ตอนท่านอยู่ที่ขอบเขตแดนต้องห้ามหมื่นอสูรและสังหารสัตว์อสูรที่น่าสะพรึงกลัวในขอบเขตราชาเซียน ด้วยการตวัดกระบี่เพียงครั้งเดียว ข้าบังเอิญเฝ้ามองจากระยะไกล ข้าได้รับการช่วยเหลือโดยท่านเช่นนั้น หวังฉีบังคับให้ตัวนางเองสงบลงและรีบอธิบาย อดีตคู่หมั้นของเย่เฉินที่ยกเลิกการหมั้นกับเขาเมื่อ3 ปีก่อนงั้นเหรอ และนางก็บังเอิญถูกเขาช่วยไว้ กู่ฉางเกอค้นผ่านความทรงจำและไม่ช้าก็พบคำตอบ เมื่อไม่นานมานี้ตัวเขาคนก่อนได้ไปแดนต้องห้ามหมื่นอสูรเพื่อดูว่าจะพบสมบัติที่นั่นไหม แต่เขาก็ไม่พบอะไร ไม่น่าแปลกที่ผู้หญิงนางนี้จะมีความชื่นชมต่อเขาอย่างลึกซึ้งในสายตา ความชื่นชมนี้เกิดขึ้นก่อนเขาข้ามโลกมา เฮือก เขาฆ่าสัตว์อสูรระดับราชาเซียนด้วยการตวัดกระบี่เพียงครั้งเดียว คนในห้องโถงอดหลั่งเหงื่อเย็นไม่ได้ พอได้ยินคำพูดของหวังฉี จ้าวเทียน ฉูอู่จื้อ กับพวกตาเฒ่ายิ่งกลัวกว่าเดิม หนังศีรษะของพวกเขาชาด้านไปหมด พวกเขาสงสัยว่าพวกเขาหูฝาดหรือเปล่า คุณชายผู้นี้มีพลังมากแค่ไหนกัน เหล่าผู้อาวุโสอาณาจักรเซียนสามารถเดินทางได้หลายพันลี้ ส่วนเซียนศักดิ์สิทธิ์สามารถเป็นประมุขของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีอาณาเขตทอดยาวเป็นล้านลี้ได้ในแดนบูรพา สำหรับราชาเซียน พวกเขาไม่มีอยู่และถือได้ว่าไร้เทียมทาน การจะหาราชาเซียนเจอหรือแม้แต่ร่องรอย มันต้องเดินทางไปในแดนต้องห้ามอย่างแดนต้องห้ามหมื่นอสูร นี่ไม่ได้หมายความว่าตัวตนที่ยิ่งใหญ่สุดในแดนบูรพากลับไม่แม้แต่จะต้านกระบี่เดียวจากคุณชายกู่ได้ ไม่มีใครกังขาคำพูดของหวังฉี แม้แต่ซูชิงเกอก็ยังตกใจ นี่เป็นครั้งแรกที่นางรับรู้ถึงพลังแท้จริงของกู่ฉางเกอ ต่อหน้าเขา คนรุ่นเยาว์ของแดนบูรพาไม่ต่างอะไรจากมด ความกลัวเกาะกุมหัวใจทุกคน และความเคารพต่อกู่ฉางเกอก็ยิ่งลึกล้ำ สวรรค์เมตตา ดีที่ข้าไม่ได้ถามอะไรเกี่ยวกับเย่เฉินมาก่อน ข้าต้องไม่ปล่อยให้หลานสาวข้าติดต่อกับเขาอีกในอนาคต เย่เฉินผู้นั้นคือคนที่ตายไปแล้ว กล้าดียังไงถึงไปยั่วยุคนแบบนี้ เหงื่อเย็นไหลลงแผ่นหลังของผู้อาวุโสสูงสุดหยางฉี และก็ขอบคุณสวรรค์ในใจ เขาเกือบลนหาที่ตายแล้ว